โอเคครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมกำลังมาบอกว่าทำไมผมถึงไม่ on มาทั้งหมด 17 วันนะทุกคน คือมันไม่ได้ on มานานมากนะทุกคนไอดีหลักผมนะ เพราะว่ามันมีเหตุผลบางอย่างนะทุกคน ซึ่งเหตุผลเนี่ยนั่นก็คือ ผมลืมรหัสผ่านนะทุกคน คือมันแบบมันไม่น่าลืมหรอก เพราะผมเคยทำคลิปแบบว่าสอนผูกอีเมลไว้แล้วเนาะ ถ้าเกิดว่ารหัสหายเนี่ยให้ไปผูกอีเมลไว้เพื่อได้ดึงคืนได้ แต่นี่คือผมไม่สามารถดึงได้ไงทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน ผมทำการเข้าไอดีหลักให้ดูครับทุกคนนี่เลยไอดีหลักผมชื่อว่า Endo นะทุกคน Endo แหละจริงๆผมตั้งชื่อมาจากเอสมาฮะทุกคน Endo เนาะใส่ปุ๊บ login เข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยครับ password error นะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวเกมหรือว่าเป็นที่ผมลืมรหัสผ่านนะ ว่าเวลาผมใช้รหัสผ่านอะไรเนี่ย Google มันจะ save ให้อัตโนมัตินะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองทำการลบและโหลดใหม่ดูแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกได้ทุกคน คือผมลองใช้รหัสผ่านหมดแล้วอะคือมันมีหมดประมาณ 25 รหัสผ่านมั้งที่ผมจำได้ในตอนนี้ ส่วนมากก็ไม่ได้อะไรหรอกครับทุกคนมันก็สลับตัวเลขข้างหลังเนาะทำการใส่รหัสผ่านที่ผมจำได้กัน นี่ทุกคนผมทำการใส่รหัสผ่านแล้วนะที่ผมจำได้ตอนนี้ รหัสผ่านแรกเป็นไง error นะทุกคนรหัสผ่านที่สองนะทุกคน error เหมือนกันนะโถเอ้ยรหัสผ่านที่สามนะทุกคนไหนดูซิ สามมาแล้วไงโอ้ไม่ได้รหัสผ่านที่สี่นะทุกคน ไหนมันไม่ได้อะทุกคนหรือว่ารหัสผ่านที่ห้าจะได้นะมาคนรหัสผ่านที่ห้านะทุกคนมาห้าหรือเปล่าห้าได้ไหมไม่ได้ฮะอันนี้คือผมไม่รู้นะว่ามันไม่ได้เพราะอะไรอ่ะไหนลองดูรหัสผ่านชื่อใหญ่ๆดีสิ แล้วลองเปลี่ยนนะข้างบนออกรหัสผ่านนี้น้อยไปฮะไม่น่าใช่เพราะว่าผมตั้งไว้ยาวมาก คือผมตั้งอ่ะผมจำได้นะคือผมคิดผมมั่นใจอ่ะว่าผ่านเมื่อกี้อันแรกที่ผมใส่อ่ะคือมันได้ไง แล้วคือผม save รหัสผ่านไว้ในนี้นะเวลาผมใส่รหัสผ่านอะไรก็ตามเนี่ย save ไว้ตรงนี้หมดเลยนะและสาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้นะคือผมทำการมาโหลด One Punch Man Road to Hero มาฮะทุกคนโดยการใช้ UQ App เนาะซึ่ง One Punch Man Road to Hero เนี่ยมันใช้ทั้งหมดประมาณ2จิกเกือบ3จิกไงทุกคนผมทำการเคลียร์พื้นที่เยอะมากและในตอนนั้นเนี่ยผมไปที่แอปฮะ แล้วก็เลื่อนลงไปสุดเลยไงก็เห็นเกม One Punch Man เนาะแล้วผมก็ทำการเลื่อนมาที่จัดเก็บไว้ทุกคนตอนนั้นเนี่ยที่จัดเก็บคือมัน7จิกฮะทุกคนคือมันเยอะมากเลยไง7จิกไงผมทำการล้างไฟล์ cache แล้วก็จัดการข้อมูลหมดเลยเนาะ ก็คือมันหายหมดเลยทุกอย่างไงเพราะว่าผมมั่นใจว่าตอนนั้นเนี่ยผมทำการ save รหัสผ่านไอดีหลักไว้แล้วแต่ที่ไหนได้พอมาดูอีกทีนึงปุ๊บไอดีไม่เข้าฮะ ตอนนี้มีแต่ไอดีรองที่เข้าได้นะตอนนี้เนี่ย คือผมรู้สึกแย่มากเลยแต่เสียดายทุกคนเล่นมาประมาณ4ปีแล้วอะตั้งแต่เปิดช่องมาเป็นเกมที่แบบ ผมแบบเล่นมานานมากฮะทุกคน ก็จำความได้สุดตั้งแต่ตอนม.2 เนาะตอนนี้ก็อยู่ปวส.1 ก็เทียบเท่ามหาลัยปี1ละโอเคทุกคนวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนผมพยายามแฮกทุกวิถีทางแล้วอ่ะมันไม่ได้ฮะก็ ขอโทษทุกคนนะที่แบบไม่มีไอดีหลักให้ดูแล้วตอนนี้ก็จะกลายเป็นไอดีร้างเรียบร้อยเนาะ ไว้วันหลังเนี่ยถ้าผมแฮกได้เนี่ยผมจะมาทำคลิปบอกทุกคนผมจะพยายามแฮกต่อไปนะ ผมจะไปค้นหาทุกอย่างที่ผมคิดว่ารหัสมันอยู่ในนั้นนะผมไม่แน่ใจว่ารหัสมันอยู่ที่ไหนตอนนี้ขอพักรักษาตัวก่อนนะฮะยังไม่หายดีเท่าไหร่ยังไออยู่เลยไงงั้นนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผมเดี๋ยวจากนี้ไปจะมีแต่ไอดีรองฮะทุกคนแล้วก็มีคุณเมอร์ซี่มาเนี่ยเอาล่ะไอดีเขามาให้ผมเล่นนะจะมีไอดีของคุณเมอร์ซี่มาเนี่ยมาเล่นตรงคลิปแบบ เล็กน้อยนะคนแบบทดสอบลูกคิวเนาะซึ่งก็ตามที่รู้กันว่าไอดีรองผมสู้ใครไม่ค่อยได้ไงผมต้องไปยืมคุณเมอร์ซี่มาเนี่ยมาทดสอบลูกคิวแทนเนาะลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับขอบคุณที่ชมครับผมขอบคุณกำลังใจที่เชียร์ผมให้แฮกได้เร็วนะแต่ผมทำสุดฝีมือละ
Okay.
ผมจะพยายามให้ต่อไปนะทุกคนผมไม่ยอมแพ้หรอก